สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบันทึกเรื่องแปลกในวันนี้จะมีเรื่องราวแปลกๆพิสดารและชวนพิศวงเกี่ยวกับอะไรมานำเสนอก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเป็นสาระบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ บันทึกเรื่องแปลกวันนี้เสนอตอน นักเล่นหุ้นจากโลกอนาคต ย้อนกลับไปในเดือนมีนาคมปี สองพันสาม สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์สหรัฐอเมริกาได้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการจับกุมชายคนหนึ่งชื่อว่าแอนดรูว์คาซิน สาเหตุก็เนื่องมาจากพฤติกรรมอันแปลกประหลาดของเขาในตอนที่ลงทุนและเล่นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐ ชายคนนี้เขาได้เริ่มต้นลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยเงินจำนวนเพียง แปดร้อย เหรียญสหรัฐก็ราวๆ สองหมื่นห้าพัน บาทแต่ทว่าเขาสามารถสร้างกำไรได้สูงถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณหนึ่งเป็นพันล้านนู่นล่ะครับผม โดยใช้เวลาเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นโคตรเซียนเลยก็ว่าได้ครับแต่มันกลับกลายเป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างมากๆประมาณว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะสิครับผมและอีกอย่างก็คือเขาได้ลงทุนซื้อหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตัวและที่สำคัญหุ้นทุกตัวที่เขาซื้อไว้นั้นมันดันถูกและก็ได้กำไรหมดทุกตัวเลยทีเดียวซึ่งก็แน่นอนว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เอาเสียเลยที่จะเล่นหุ้นมากกว่าหนึ่งร้อยตัวแล้วถูกทั้งหมดถ้าไม่เป็นเพราะว่าคาซินนั้นรู้ผลล่วงหน้าในตลาดหลักทรัพย์หมดแล้ว หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการสอบสวนอีตาคาซินคนนี้อย่างหนักในที่สุดเขาก็ปริปากว่าสาเหตุที่ทำให้เขาสามารถล่วงรู้และเล่นหุ้นได้ถูกหมดทุกตัวนั้นก็เป็นเพราะว่าเขานั้นได้เดินทางมาจากโลกอนาคตนั่นเอง คาซินได้เล่าว่าเขานั้นได้เดินทางมาจากโลกอนาคตในปี สองพันสองร้อยห้าสิบหก เหตุนี้เองที่ทำให้เขาสามารถรู้ผลล่วงหน้าของหุ้นทุกตัวในตลาดหลักทรัพย์เขาจึงได้เดินทางย้อนเวลากลับมาโดยใช้เครื่อง Time Machine เพื่อมาซื้อหุ้นที่เขาทราบผลมาแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางเจ้าหน้าที่เองดูเหมือนจะไม่เชื่อคำพูดของชายคนนี้นักดังนั้นตำรวจจึงได้มอบข้อหาโจรกรรมข้อมูลให้กับคาซินแล้วก็เตรียมนำตัวเขาไปเข้ารับการพิจารณาคดีในชั้นศาล แต่ทว่าก่อนที่คานซินจะถูกนำตัวขึ้นศาลนั้น ก็ได้มีชายลึกลับคนหนึ่งได้นำเอาเงินมาประกันตัวคานซินจำนวนหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อประกันตัวเขาออกไป และหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่เคยมีใครได้พบเห็นคานซินและชายผู้ลึกลับที่มาประกันตัวเขาอีกเลย ก็คือหายเข้ากลีบเมฆไปเลยว่างั้นเถอะครับ สำหรับเรื่องนี้ฟังฟังดูดูแล้วก็ประหลาดลึกลับพิสดารจริงนะครับ แต่ก็มีการติดตามเรื่องราวในภายหลัง กระแสหนึ่งก็ว่าข่าวนี้เป็นแค่เพียง Fake News หรือข่าวลวงโลกเท่านั้น เป็นข่าวที่มีที่มาจากข่าวในหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อว่า Weekly World News ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่ขึ้นชื่อในด้านข่าวลวง ชื่อดังของสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ เชื่อแบบไหนกันระหว่างความจริงหรือว่าลวงโลก